เตรียมรับการเดินทางปีใหม่ เพิ่มช่องจราจร 4 แยกอำเภอโชคชัยโคราช แก้ปัญหารถติดบริเวณก่อสร้างสะพานยกระดับ หลายหน่วยงานที่จังหวัดนครราชสีมาเตรียมวางแผนรับมือการจราจรช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ที่คาดว่าจะมีพี่น้องประชาชนชาวภาคอีสานเดินทางกลับไปฉลองปีใหม่ที่ภูมิลำเนาบ้านเกิดอย่างคึกคัก ที่บริเวณถนนสาย 244 คิ้วเดชอุดม ถนนสายหลักมุ่งหน้าสู่ภาคอีสานตอนล่าง ช่วงสี่แยกอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมา ที่กำลังมีการก่อสร้างสะพานยกระดับข้ามสี่แยก ทำให้มีสิ่งกีดขวางช่องทางการจราจรคับแคบลงกว่าปกติ ที่ผ่านมาในช่วงเวลาปกติเกิดปัญหาการจราจรแออัด ผู้ใช้รถใช้ถนนได้รับความเดือดร้อนจากการสัญจรผ่านไปมา ทำให้เกิดข้อกังวลในช่วงเวลาการเดินทางกลับภูมิลำเนานั่นคือเทศกาลปีใหม่ อาจจะเกิดปัญหาการติดหนักซ้ำเติมยิ่งกว่าเดิม เพราะเป็นเส้นทางหลักที่มีการสัญจรเดินทางคึกคักในช่วงเวลาปกติมาโดยตลอด ล่าสุดนายอภิชาเลิศพัชรกมล สสนครราชสีมาเขต 10 พรรคเพื่อไทย หารือร่วมกับแขวงทางหลวงนครราชสีมาที่ 3 เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.โชคชัย วางแผนรับมือการเดินทางช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้ บริเวณแนวเขตก่อสร้างสะพานยกระดับ 4 แยกโชคชัย ถนนสีคิ้วเดชอุดม ตัดกับถนนราชสีมาโชคชัย ที่มีพื้นที่การก่อสร้างยาวกว่า 1 กิโลเมตร เดิมทีมีจุดวิกฤตที่ทำให้เกิดปัญหารถติดเนืองแน่นจากบริเวณแนวก่อสร้างต่อหม้อสะพาน จะเหลือช่องทางเดินรถแค่ 1 ช่องจราจร จึงวางแผนเคลียร์พื้นที่ก่อสร้างเพื่อขยายช่องทางเดินรถเป็น 7 เมตร สามารถเดินรถขามุ่งหน้าจังหวัดบุรีรัมย์ได้เพิ่มเป็น 2 ช่องจราจร และขยายจุดกลับรถห่างจากบริเวณสี่แยกไปอีก 3 กิโลเมตร เพื่อป้องกันปัญหารถติดสะสมจากการชะลอเข้าจุดกลับรถ กระทบกับเส้นทางหลัก รวมถึงวางแผนเปิดทางเลี่ยงสี่แยก ไปใช้ถนนรอบตัวเมืองโชคชัย ทั้งขาไปและขากลับ ติดป้ายบอกทาง ทางแยก ทางร่วม จุดกลับรถ และข้อปฏิบัติตามกฎจราจร และเตรียมรับมือการเกิดอุบัติเหตุรถชนท้าย มีเจ้าหน้าที่หน่วยเคลื่อนที่เร็วในการเคลื่อนย้ายรถออกจากพื้นที่ผิวจราจร เพื่อไม่ให้เกิดปัญหารถติดหนัก คาดว่าประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลปีใหม่ ผ่านบริเวณสี่แยกอำเภอโชคชัย จะได้วางแผนเตรียมการเดินทางล่วงหน้า เพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรคับคั่ง ปัญหารถติดในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ โดยสวัสดิภาพปลอดภัยตลอดเส้นทาง
ปีใหม่เนี่ยนะฮะก็ จะเป็นช่วงที่ชาวบ้าน คนจากกรุงเทพเนี่ยฮะเดินทางกลับไปยังภูมิลำเนา ถนนเส้น224เนี่ยก็คือถนนสายโชคชัยเดชอุดมเนี่ยพี่น้องจาก อุบลราชธานีศรีสะเกษนะฮะสุรินทร์บุรีรัมย์ ว่าโซน โคราชเราเนี่ย ต้องเดินทางใช้รถใช้ถนนเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนในเรื่องของการก่อสร้างถนนสาย24นี้นะฮะตัดกับถนนสาย224ได้รับการ ก่อสร้างการเดินทางเนี่ยการสัญจรไปมาเนี่ยไม่สะดวกเพราะว่ามีการก่อสร้างอยู่ถนนมันบีบเล็กลงเป็นหนึ่งช่องจราจรนะเพราะฉะนั้น พี่น้องประชาชนที่ใช้สัญจรเส้นนี้ก็มีความยากลำบากมากเพราะฉะนั้น วันนี้ผมเองและท่านนายอำเภอโชคชัยตลอดจนผู้อำนวยการแขวงทางหลวงที่3นครราชสีมา ท่าน เจ้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรโชคชัยก็ได้มาพวกเราได้มาหารือร่วมกันว่าเราจะแก้ไขปัญหาข้อร้องเรียนกับพี่น้องประชาชนนี้ได้อย่างไรเพราะฉะนั้น วันนี้เรามีแนวทางก็คือว่า ช่วงนี้เราจะขยายผิวจราจรจากช่องจราจรเดียวเป็น2ช่องจราจรเพื่อให้ รถมันไหลไปได้โดยไม่ต้องมีติดไฟแดงนะทางยูเทิร์น ที่ต้องยูเทิร์นเราก็ตัดยังไม่ให้ยูเทิร์นให้ยูเทิร์นไป อีกสักประมาณช่วงประมาณ 3-4 กิโลนะเพื่อที่จะ ไม่ให้รถ ติดแล้วก็ไหลไปได้ง่ายถ้ารถมันจะติดนี่ก็คือเกิดจากอุบัติเหตุนะรถชนท้ายกันเนี่ยอย่างนี้ทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เตรียมรถยกนะฮะเพื่อที่จะบริการให้ด้วยความฉับไวเพื่อที่จะแก้ปัญหาเรื่องรถติด
News24 รายงาน